สวัสดีค่ะ วันนี้ไอล่าก็พาเข้าวัดทำบุญอีกแล้วนะคะ เนื่องในวันออกพรรษาตักบาตรเทโวนะคะ วัดไทยที่ฟินแลนด์เหมือนเดิมค่ะ ที่เดิม แล้วก็ได้มาซื้อของที่ตลาดนัดด้วยนะคะ เพราะว่ามีของไทยขายเยอะแยะเลยนะคะ ช่วงมีงานวัดนะคะแล้วก็จะมีบรรยากาศรอบๆวัดมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้อากาศก็จะหนาวลมแรง ถ้าอยู่ข้างในก็ไม่หนาวมากนะคะ พออยู่ข้างนอกแล้วลมมันแรงนี่โอ้โห สั่นเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นศาลาใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปีที่แล้วนะคะ หลวงพ่อท่านสร้างไว้นะคะ ให้ผู้คนที่มาวัดได้มีที่นั่งกันนะคะ เพราะว่าที่เก่าศาลาเก่าก็จะเล็กไปแล้วก็ที่นั่งไม่พอกันนะคะ นี่ค่ะศาลาเก่าก็จะเป็นตึกสีเหลืองตรงนี้นะคะ มันก็จะคับแคบไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าผู้คนที่ฟินแลนด์คนไทยก็เยอะเหมือนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ ในงานก็จะมีงานรำโชว์นิดนึงนะคะ ทุกครั้งที่มีงานวัด ก็จะมีนางรำมารำโชว์ด้วยนะคะ
พ่อน่าจะเอาทองมาออก
ค่ะมาวัดก็ต้องใส่หน้ากากนะคะ
ตอนนี้ทองยังเหลืออยู่ห้าสิบสตางค์อยู่สองเส้นโยมนะที่โยม
จะกลับแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ